นี่ เจอเห็ดผึ้งครั้งแรกค่ะอุ้ย ครั้งแรกค่ะที่ตัดเห็ดผึ้งนะคะ นี่ในชีวิตของเราเลยค่ะเห็ดผึ้ง ดึงเลย เดี๋ยวคนจะบอกว่าลีลา <laughs> รีบเก็บ <laughs> นี่ให้ดูเป็นขวัญตา
อันนี้ bicolor มันชื่อว่า
เหมือน ใช่ไหม
bicolor ผึ้งสองสี
โอ้ยงามเนาะสีงามมากเลยอะ
อร่อยด้วยกรอบถ่ายเลยเอาถ่ายกับคนหน่อยสิ
ถ่ายรูปด้วยเนาะ โอ้ยงามงามงามถ่ายรูปนะ
เอาเข้าใกล้หน้านะ
ถ่ายรูปแล้วบอก
ถ่ายแล้วใกล้เข้าหน้าหน่อยสิ <laughs> โอเคได้แล้ว
หน้าพี่โซมมากเลยนะไหนขอดู